สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าคะ เดี๋ยวจะได้ยินเสียงน้ำร้อนนิดนึงนะคะทุกคน ขอโทษขออภัยหลายๆ ปีกุนปีชง เป็นปีที่แย่สุดๆเลยค่ะ อยากจะมาเว้าสู่กันฟัง แย่จริงๆ แย่ต้อนรับปีใหม่เลยค่ะ โอ้ย หนักสุดๆ ที่แรกปกติแล้ว Wilaiguyจะเป็นคนที่บ่ค่อยใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องปีชงปีหยังจั่งซี้ บ่ฮู้จักนะคะ บ่ค่อยได้สนใจดอกค่ะ บ่ได้ถือบ่ได้หยังนำเขา บังเอิญเปิดมาก็มาพ้อเนาะว่า ปีชงนู่นนี่นั่น ต้องระวังนู่นนี่นั่น ก็เลยรู้สึกว่า เจอกับตัวเองแล้วก็จะรู้สึกว่า เออ แย่เว้ย ทำไมมันรู้สึกมันแย่ แย่ตลอดทั้งแบบต้อนรับปีใหม่ ต้มขนมจีนค่ะ ต้มเส้นขนมจีนจะกินกับกุ้งลวก แล้วก็ตำใส่กับแตงกวานะคะ บ่มีมะละกอค่ะ บ่ได้ไปร้านแขก ก็เลยบ่มีมะละกอ ก็เลยจะตำขนมจีนใส่แตงกวา ที่แรกว่าจะย้ายที่ทำงานใหม่ค่ะ งานตรงนี้คือสิดี เหมือนจะดีจริงๆ แต่เราก็บ่รู้นะ ก็บอกให้แฟนน่ะ สมัครให้แน่ เป็นหยังคือบ่สมัครเอง เพราะว่า Wilaiguyบ่มั่นใจที่ว่ากรอก เขาต้องให้เอาแบบว่ารายละเอียดของเฮาหลายๆอย่าง แล้ว Wilaiguyภาษาอังกฤษก็บ่ได้ 100% Wilaiguyก็เลยอยากให้แฟนเฮ็ดให้ แฟนก็เพิ่นก็ย้านแบบว่าคันเฮาย้ายตรงนี้ไป มันจะมีงานรองรับเฮาอีหลีบ่ แต่ก็ค่อยๆเบิ่งไปค่ะ เบิ่งว่าจั่งใดต่อไป เพิ่นก็บอกว่าสวัสดิการดีนู่นนี่นั่นนะคะ เฮ็ดงานหลายชั่วโมงพร้อม เป็นโรงแรมใหม่ เพิ่งเสร็จ เพิ่งสร้างเสร็จ ปีหนึ่งถ้าสมมุติว่าอย่างที่เขารับสมัคร ก็ถือว่าหลายค่ะ แต่เพิ่นบอกว่าให้ Wilaiguyนั่นกรอกเอกสารรายละเอียด แล้วก็ส่งไปให้ทางอีเมลเพิ่นเลย แล้วเพิ่นจะพิจารณา Wilaiguyก่อนหมู่จั่งซี้นะ เพราะว่า Wilaiguyรู้จักกับเด็กน้อยที่เคยเฮ็ดกับ Wilaiguyหม่องเก่า เพิ่นไปบอกหัวหน้าเพิ่น หัวหน้าเพิ่นก็เลยว่า เออ เดี๋ยวให้ Wilaiguyส่งเอกสาร ส่งรายละเอียดไปให้เพิ่น แล้วเพิ่นจะเบิ่งอีกเทื่อ แต่รู้สึกว่าดีนะ แต่จะไกลจักหน่อย ไกลจักหน่อย แต่ว่าก็คือว่า คันถ้าสวัสดิการดี มันก็โอเค บ่รู้ว่าช่วงนี้จะยังโอเคบ่ เพราะว่า Wilaiguyก็ยังบ่ทันได้ติดต่อเพิ่นไปอีก และที่ทำงาน Wilaiguyช่วงนี้ก็ บ่ค่อยดีปานใดค่ะ เพราะความเย็นเบิ่งแหน่มะกอกยังอันนี้อยู่ค่ะ มะกอกยังซื่นอยู่เลย สุดยอด เพราะว่าอากาศหนาวมาก ตำแตง ก็คือว่าแหละค่ะ ปัญหาทุกคนมีหมด เราก็ขอให้ผ่านไปได้เร็วๆ ช่วงนี้งานบ่ค่อยมีก็เดี๋ยวก็มีล่ะ <laughs> แม่นบ่คะ พยายามทุกอย่างคิดบวกเข้าไว้ แต่ทุกอย่างเวลาปัญหาทุกอย่างก็ผ่านมาได้ตลอดแหละค่ะ บ่มีว่าเฮาจะผ่านมาบ่ได้ ถ้าเฮาพยายามจะบ่ไป เฮ็ดสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นมา ถ้าได้เหนื่อยแล้วอยากกินแต่อิหยังที่แบบ ส้มๆเปรี้ยวๆตำส้มแบบนี้นะคะ แต่ก็ต้องระวังสุขภาพค่ะ เพราะว่ากินแต่อาหารเดิมๆ ก็เฮ็ดให้สุขภาพเฮาบ่ดีได้ แต่ช่วงนี้นี่ ยอมรับอีหลีว่า บ่ค่อยมีอิหยังที่ หลายอย่างปานใด หลังจากกลับมาจากเมืองไทยนี่ มาเจอแบบ อาหารทุกสิ่งทุกอย่างแพงมากค่ะ แพงมากจนเฮาคิดว่าเฮาต้องประหยัด แล้วค่าแรงก็คือเก่า ทุกอย่างคือเก่า ชั่วโมงการทำงานก็คือเก่า แต่ Wilaiguyก็จะหางานเพิ่มแหละค่ะ แต่เฮ็ดแบบนี้ตลอดก็บ่ไหว แล้ว Wilaiguyก็บอกกับผู้จัดการอยู่ แต่มันก็บ่มีทางเลือกเนาะ ก็คือว่าเป็นหยังคือว่าบ่มีทางเลือก โรงแรมเขาก็เงียบคือกันค่ะ จักเขาสิให้ Wilaiguyเฮ็ดอิหยัง เพิ่นก็บ่แม่นว่าเพิ่นจะยุ่ง เพิ่นก็เงียบ เงียบมาก เดี๋ยวใส่เส้นขนมจีนหน่อย นี่ค่ะ สุดๆค่ะ สีสัน เบิ่งนะ เดี๋ยวมาชิมดูสิ อากาศก็แย่ค่ะ อากาศแย่มาก พายุเมื่อวานก่อน โอ้โห หนัก เบิ่งแน่ โอ้ มาค่ะ มาทานด้วยกัน นี่เลยค่ะ ตำแตงใส่กุ้ง แล้วก็ขนมจีน นี่ค่ะทุกคน มีไอ้นี่ด้วยนะคะ กระถิน กระถินนี่เริ่มแก่แล้วค่ะ เมล็ดนี่เริ่มแก่แล้ว นี่เลย โอเค ใช้ได้ สั่งมาจากอังกฤษค่ะ มาค่ะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ สองมื้อเมื่อวานก่อนนี่ ลมพายุหนักเลย อื้อหือ แซ่บ แซ่บมาก เดี๋ยวขออนุญาตไปกินต่อก่อนนะคะ อื้อหือ สุดยอด คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย